คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนได้สำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับมาแล้วนะครับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับงวดนี้ให้มานะครับบนล่างนะครับ ให้มานะครับ สามสอง ห้าสี่ เก้าสี่ แปดสอง ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด สามสอง ห้าสี่ เก้าสี่ แปดสอง ห้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับลือลั่นสนั่นเมืองบนล่างนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสิบหกพฤศจิกายนหกสี่นี้นะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับบางกอกทูเดย์นะครับ บางกอกทูเดย์นะครับหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักห้าหลักเก้าหลักสามหลักสี่หลักเจ็ดหลักสองหลักหกหลักศูนย์ หลักห้าหลักเก้าหลักสามหลักสี่หลักเจ็ดหลักสองหลักหกหลักศูนย์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนชอบสำนักไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมสิบหกพฤศจิกายนหกสี่นี้นะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับเลขชนนะครับ เลขชนให้มานะครับงวดนี้นะครับท่านผู้ชมเจ็ดสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่เจ็ดนะครับเลขชนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับงวดนี้ก็ รวยๆเฮงๆมันๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับถูกหวยกันเยอะๆนะครับ รวยๆนะครับกราบสวัสดีครับ